ความหัวร้อนอะเนาะ อ้าว อ้าว ก็มาดิครับใครจะต้าน ก็มาดิครับใครจะต้าน ทุนหนึ่งร้อยนะคะแตกสามพันแปด เออหัวร้อนเป็นเหตุสังเกตคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับแคทลี่อีกเหมือนเดิมในทุกๆวันเลยนะทุกคนวันนี้มากับเกมกิเลนค่าย PG นะคะแคทเล่นเว็บเดียวนะคะเว็บเมสซี่บูเว็บนี้เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำที่สำคัญเลยคือที่แคทชอบมากๆนะคะมันไม่ต้องทำ turn นะคะทุกคนเว็บเมสซี่บูเหมาะมากสำหรับคนที่มีทุนน้อยๆนะคะเพราะว่าค่ายใน PG ส่วนใหญ่อะเริ่มต้นเลยจะเป็น bet หนึ่งสาวถ้ำ bet หนึ่งมาจอง bet หนึ่งแมว bet หนึ่งกิเลนไดโนเริ่มต้น bet หนึ่งทั้งนั้นเลยจะมีเกมแค่สาวเกาหลีมั้งทุกคนนะแคทถ้าแคทจำไม่ผิดจะมีแค่เกมสาวเกาหลีในค่าย PG เว็บเมสซี่บูที่จะเริ่มต้นด้วย bet สี่ bet สี่ bet แปด bet สิบสองนะคะแต่ว่าสาวถ้ำหรือเกมยอดฮิตที่ทุกคนชอบเล่นกันอะเมสซี่บูเริ่มต้น bet หนึ่งนะคะย้ำว่า bet หนึ่งบางเว็บแคทลี่เคยไปเจอนะคะเริ่มต้นมาคือ bet สี่สาวถ้ำไม่เหมาะมากสำหรับคนทุนหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยแบบนี้นะทุกคนคือมันก็เสี่ยงอยู่แหละถ้ามันไม่มี bet หนึ่งถึงสามให้เราปั่นคือก็โหเหมือนเราเลือกไม่ได้นะทุกคนมาเออแคทลี่มีกลุ่มด้วยนะคะในกลุ่มจะคอยแนะนำเกมแตกกันอยู่ตลอดเลยนะเอาแค่เกมแตกแค่เว็บเมจิบูนะคะทุกคนเพราะว่าเว็บเมจิบูจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะนี่เต้ามินซี่ก็ตามมาจองสองนะคะเอ้ยเต้าเต้านะคัดชายนะคะเข้าฟรี bet หนึ่งกับสองแตกดีมากครับเขาก็แนะนำน้องคนนี้น้องหยกนะคะมีทุนหนึ่งร้อยเล่นยังไงดีพี่มาใหม่ไม่เป็นนะคะแคทลี่ก็แนะนำว่าลองไปมาจองสองนะแล้วก็เต้านาคัดชายก็บอกมาพอดีว่ามาจองสอง bet หนึ่งกับสองมาดีมากนะคะคือคอยแนะนำอ่ะคอยให้คำปรึกษากันตลอดทุกคนสามารถดูในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นได้เลยตอนแรกเต้ามินซี่ไปมาจอง auto เป็นร้อยหมุนก็ไม่เข้าฟรีสักทีแคทลี่ก็เลยบอกไปว่ากดมือมา bet สิบมาจองสองเข้าฟรีเต้ามินซี่ก็เลยไปตามนะคะกดมือสามทีมาเฉยมาจองสองนี่แคทลี่ส่งเกมแตกให้ในกลุ่มอะแคทลี่แตกมาจริงๆนะแคทไม่เคยส่งเกมแตกซีซัวมั่วซั่วให้ทุกคนตามเลยนะเออกลุ่มเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะใครอยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์สมัครเว็บให้นะคะที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะโอเคไหมทุกคนสามารถจิ้มลิงก์มาได้เลยนะคะ ไปเกินน้ำลายแป๊บ <laughs> มาเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าทุนหนึ่งร้อยกิเลนวันนี้นะเออจะอึกอีกละอะไรคลิปนี้เนี่ยสงสัยพูดเยอะไปหน่อยนะทุกคนนะทุนหนึ่งร้อยเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ bet หนึ่งดีกว่า ว่าจะเริ่ม bet สามไป bet หนึ่งก่อนดีกว่าทุกคนใจไม่ถึงนะคะไล่ bet ไปก่อน ไล่ bet ไปก่อนบอกตามตรงว่าเมื่อกี้ใจไม่ถึงนะทุกคนอุ้ยทำไมไหลดีอ่ะ อุ้ยทำไมไหลดีอ่ะ มาเฉย มาเฉยดอกแรกก็เอาเรื่องเลยนะคะ bet หนึ่ง ไหลนอกนี่ได้มา ลุยกันต่อ โอ้โห หมุนทิ้ง โอ้โห มาดอกเดียว มาดอกเดียวแล้วก็หมุนทิ้งหมดเลยพี่ชาย <laughs> ใจเย็นเด้อ อย่าไปชมมันมากนะคะ พี จี อ่ะ ถ้ามันไม่แตกนี่แนะนำให้ด่าเลยนะคะ กดมือไปแล้วก็ด่ามันไปอะแน่นอน แตกแน่ <laughs> บางทีคนเรามันหัวร้อนนะเนาะ พี จี มันเหมือนมีหูเหมือนได้ยินเรานะ มันอาจจะได้ยินเราด่า ไปต่อฮี เออ ไหลเอมา ทุนหนึ่งร้อยตอนนี้เราได้กำไรมายี่สิบเจ็ดบาทแล้ว bet หนึ่งถือว่าไม่แย่นะคะ ถือว่าไม่แย่นะคะทุกคน ตึดึงตึดึง เออ ไหลคิวเฮ้ย ล่วงแล้วเหลือร้อยสิบเก้าบาท อ่ะ bet สองแปดสามสิบหมุนทุกคน อยากซื้อนะคะ แต่ทุนไม่มีซื้ออ่ะ ทุนไม่มีพอที่จะซื้อนะคะ ถ้าซื้อตอนนี้ bet หนึ่งอ่ะ โอ้โห เหมือนเอาชีวิตไปแขวนอยู่บนเส้นด้ายมาก ซื้อเจ็ดสิบห้าบาทแคทจะเหลืออยู่ยี่สิบกว่าบาทในการไหลนอกนะคะ ซึ่งนอกมันก็ไม่ค่อยไหลให้แคทลี่ ดังนั้นถ้าเราซื้อแล้วมันเกลือ แล้วเราเอาทุนอันนั้นมาในการปั่นนอกคือแบบ เฮ้ยแต่ชีวิตคนเรามันก็ต้องลองป่าวะทุกคน ลองไหม แคทอยากลองว่ะ ซื้อ bet หนึ่งมันจะเป็นยังไงอะ มาดิเจ็ดสิบห้าบาท เหลือไหลนอกสามสิบก็เอา อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง อย่าไปหยองครับผมซื้อไปเลย ชีวิตมันต้องการความท้าทายนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้นนะ <coughs> ถ้ามันเกลือก็ไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นแคทไต่กิเลนมาแล้ว สบายใจ คลิปนี้ทุนมาแค่หนึ่งร้อยจะเกลือใครก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวคลิปหน้าแคทมาใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าแคทมาใหม่ทุนหนึ่งพันบาทไม่กลัวหรอกกิเลน แค่หนึ่งร้อยอะ ไหลไป ไหลไปต่อฮีสี่สิบสองบาท สวย อีกสี่หมุนคุณภาพนะคะ free spin มาหนึ่งด้วย อืม ใจขึ้นว่ะ ใจขึ้นว่ะทุกคน เดี๋ยวไป bet สิบเลยดีกว่า เดี๋ยวไป bet สิบเลยดีกว่า เดี๋ยวไป bet สิบเลยดีกว่า อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง มันต้องมาให้แคทลี่สักดอกหนึ่งแล้ววะ ไหนๆเราก็กะจะเทหน้าตักอยู่แล้วอ่ะทุกคน กลัวอะไรล่ะครับ ไป free spin เก่งมาก ซื้อเจ็ดสิบห้าตอนนี้ได้มาเจ็ดสิบสี่บาทแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนแล้วนะคะทุกคน อย่างน้อยเราก็ไม่ขาดทุนละ หูคูณยี่สิบสาม คือถ้าไหลตัวแพงหรือตัวถูกแบบว่าเต็มแผงนี่แคทบอกเลยว่าโคตรเยอะ ไป bet สิบ auto สิบหมุนเลยพี่ชายอย่าไปกลัว อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว ชีวิตนี้เราต้องทำอะไรที่มันน่าตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เฮ้ยไหลนอกดีนะเนี่ย ถ้ามีทุนถึงแปดร้อยนี่เดี๋ยวแคลลี่ซื้อ bet สิบเลย แคทไม่กลัวหรอก ก็แค่กิเลนแคลลี่ไม่กลัวหรอกครับ โอ้ bet สิบไหลนอกได้มาสองร้อยห้าสิบหกบาท ไป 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 อุ้ย เดี๋ยวก็ขยับเป็น bet ยี่แม่งเลยว่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบอกมาดิ เอามาดิ เอามาดิ ไม่สนอะ ขยับ bet ด่วน ใจมันขึ้นแล้ว ตอนแรกว่าจะค่อยๆปั่นทุน ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยๆละ bet สามสิบก็ได้วะ bet สามสิบก็ได้ ไม่กลัวอยู่แล้ว สามสิบหมุนไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไหลทิ้งฮี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไหลทิ้งฮี เฮ้ยขยับ bet ขึ้นแล้วไหลทิ้งเลยเหรอ เอาละช่วงจังหวะมันกำลังสู่แคทละทุกคน ไม่เป็นไรทุนมาหนึ่งร้อยไม่ซีเรียสอยู่แล้ว <laughs> แต่ในใจนี่คือกำหมัดแล้วนะทุกคน ปากบอกไม่ซีเรียสแต่ในใจแคทกำหมัดรอแล้ว อุ้ยไหลนอกมาแปดร้อยว่ะ เอาเรื่องอยู่เด้อ เฮ้ย อยากขยับ bet ขึ้นอีกอะแต่ว่าพอละ bet สามสิบแคทว่ามันก็เยอะพอแล้วนะทุกคน อุ้ย อย่าไปกลัวดิวะแคทลี่ กลัวทำไมอะ อืม มีทุนพันเจ็ดหรอ น่าซื้อ bet ยี่สิบจังเลย ไม่เอาอะ ซื้อ bet สิบเจ็ดร้อยห้าสิบไป bet สิบก็ได้งั้นน่ะ ไม่ซื้อแล้ว bet ยี่ <sighs> เอ้ย ก็ใจไม่กล้านี่หว่า ขอโทษได้ไหมล่ะ bet ยี่ก็พันห้าไหนๆก็บวกมาพันกว่าแล้วว่าทุนหนึ่งร้อยอะถ้าไม้นี้เกลืออย่างน้อยแคทก็ยังเหลือเก้าร้อยกว่าบาทให้ถอนนะทุกคน มันก็เกือบหลักพันอยู่ดีอะกำไรเราก็แปดร้อยกว่า ไม้นี้ถ้าปล่อยจอยไปก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ แตกก็แตกไม่แตกก็ไม่เป็นไร bet สิบ โอ้โห เฮ้ย free spin เยอะมาก แล้วตัวคูณคือคูณหนึ่งด้วยไงประเด็น ก็ไม่รู้จะแตกหรือเปล่า เพราะว่ามันหมุนทิ้ง มันไม่ไหลเก็บตัวคูณให้แคทลี่เลยอะเกมกิเลนมันจะไม่เหมือนไดโนเสาร์เนี่ยคะไดโนเสาร์ Jurassic Kingdom นะคะ PG ไดโนเสาร์เวลาซื้อ free spin หรือว่าเข้าฟรีอะมันจะแบบว่าถ้าตัวคูณมีสิบหมุน ต่อให้มันมีไม้ที่มันไม่หมุนตัวคูณมันจะขยับให้เราไปเรื่อยๆ แต่อย่างสาวถ้ำกิเลนอย่างเงี้ย ตัวคูณมันมีข้างล่าง แต่ถ้ามันหมุนทิ้งมันก็ไม่ได้ไหลให้เรานะคะ มันก็ไม่ได้จะไหลให้เรานะ เราก็ต้องมาลุ้นแล้วแหละตอนนี้ เนี่ยมันหมุนทิ้งอะมัน free spin เก่งมาก free spin เก่งมากแม่ เออเอาดิ อ่ะหมุนทิ้งอีกเอา เออเก็บตัวคูณให้แคทหน่อยดู นี่แคทซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ โอ้ free spin อีกละ free <laughs> spin มาก็ใช่จะดีใจนะ ถ้าหมุนทิ้งแบบนี้อ่ะ โอ้ยคิวคิววายนะให้แคทมั่ง โอ้ โอ้ โอ้ทุกคน โอ้โหอะไรวะซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบดูมันให้กำไรแคดดี้ น้อยไปไหนอ่ะ น้อยไปไหนอ่ะ โอ้โหอะไรวะหงุดหงิดเวอร์ หงุดหงิดเวอร์เอางี้ช่ากิเลน เอางี้ช่า โมโหแล้วขออีกสิบหมุนพอมา ขออีกสิบหมุนพอเลย ไม่ไหวแล้วหัวร้อนว่ะ หัวร้อนมากหัวร้อนมากบอกกันตามตรง เอ้ยสองพันสี่สวย ไปต่อดิเออไหลนอกดีซื้อไม่ได้เลยว่ะทุกคน ซื้อไม่ให้กำไรโคตรน้อย ดูดีไหลนอกมาโคตรเยอะ ไหลนอกมาทีเจ็ดแปดร้อยแล้วว่ะ แต่พอเข้าไอแต่พอซื้อ free spin นี่แบบโคตรโหลยถ้วยเลย ขออีกสิบหมุนละกันเดี๋ยวจะพอละโอ้คลิปนี้ยาวจัดเลยนะเนี่ยทุกคนปกติการอัดคลิปก็เก้านาทีสิบนาทีนะคะคลิปนี้ล่อไปเลยสิบสามนาทีความหัวร้อนอะเนาะ อ้าว อ้าว ก็มาดิครับใครจะต้าน ก็มาดิครับใครจะต้าน ทุนหนึ่งร้อยนะคะแตกสามพันแปด เออหัวร้อนเป็นเหตุสังเกตได้นะทุกคน แต่อย่าลอกเลียนแบบตามแคทลี่เลยนะโอเคไหมอย่าลืมเข้ากลุ่มดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ